สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 9:10 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระปัญญาวิสุทธิโมลี เจ้าคณะอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรานำคณะกรรมการจัดโครงการคณะสงฆ์ช่วยวัดสงเคราะห์พระ ช่วยโรงเรียนสงเคราะห์นักเรียน ประกอบด้วยพระสงฆ์และคณะบุคคลเฝ้า และเฝ้าทูลละอองพระบาทถวาย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากการจัดงานการกุศล ณ วัดโพนงาม ตำบลคูยายหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล นางสาวลานทิพย์ทวาทศินที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการสมาคม YWCA กรุงเทพนำภริยาเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทย และกรรมการอำนวยการสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่ง จากการจัดงาน YWCA Diplomatic Charity Bazaar ครั้งที่ 65 ประจำปี 2018 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา คุณหญิงพันเครือยงใจยุทธประธานชมรมอาสาสมัครอีสานเขียวและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2561 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยและคณะนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ 1. นางประวราเอครพานิชนายกสมาคมรักแม่และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดโครงการประกวดแต่งเพลงร้องเพลงรักแม่และจำหน่ายบัตรรักแม่ครั้งที่ 13 ประจำปี 2561 สมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์เทอร์โมมิกเซอร์สำหรับสกัด DNA เซลล์มะเร็งแก่ศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในโอกาสนี้ทีมชนะเลิศการประกวดแต่งเพลงรักแม่ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย 2. นายกองเอกเปล่งศักดิ์ประกาศเภสัชรองประธานมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อโรคมะเร็งเต้านมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระรูปหล่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คณะกรรมการร้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2561 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยคณะกรรมการร้านสโมสรโรตารี่กรุงเทพรัชดาภิเษกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2561 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยพลตำรวจโทธนาชูวงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 นำคณะข้าราชการตำรวจภูธรภาค 7 และคณะกรรมการจัดโครงการประกวดการอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดโครงการดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางภากมลรัตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนางโรมณีวสันตพฤกษ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงาน Deck Luncheon and All That Just Party สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนำคณะกรรมการจัดการแข่งขัน AIS Family Rally เพื่อสายใจไทยครั้งที่ 26 และการจัดการแข่งขัน AIS Family Walk Rally ครั้งที่ 19 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดลในโอกาสนี้ครอบครัวผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายสมพรสืบถวิลกุลนายกราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬานำคณะกรรมการราชยานยนต์สมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดการแข่งขันแรลลี่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย จากนั้นเวลา 14:04 น.เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลประธานกรรมการมูลนิธิหอศิลปะแห่งรัชกาลที่ 9 นำคณะกรรมการมูลนิธิและผู้แทนผู้ให้การสนับสนุนการจัดทำเว็บไซต์วิสิตศิลปินเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินส่วนหนึ่งจากเงินสนับสนุนในการจัดทำเว็บไซต์ดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก ในโอกาสนี้ผู้สนับสนุนการจัดทำเว็บไซต์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกด้วย คณะกรรมการอำนวยการร้านกองทัพเรือและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2562 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย คณะกรรมการบริหารสมาคมภริยาทหารเรือและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2562 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายอัมมัดดุสตี เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ ในโอกาสนี้นางอานิต้าดุสตีภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงสมรักหุตินทะ วันนี้เวลา 17:31 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงสมรักหุตินทะซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากปอดอักเสบติดเชื้อเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2563 สิริอายุ 96 ปี ท่านผู้หญิงสมรักหุตินทะเป็นธิดาในพระวรวุฒิวินิจฉัยและนางวรมุตวินิจฉัยเกิดเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2466 สำเร็จการศึกษาในวิชาพยาบาลอนามัยและผดุงครรภ์โรงเรียนพยาบาลสภากาชาดไทย หลังจากนั้นได้เข้ารับราชการที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในตำแหน่งพยาบาลประจำการ ต่อมาได้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพยาบาลต่อเนื่องเป็นเวลา 11 ปี จึงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาแผนกพยาบาล รวมถึงได้รับทุน WHO ไปศึกษาที่ประเทศอินเดียนำความรู้กลับมาปรับปรุงห้องผ่าตัดให้ก้าวหน้าทัดเทียมนานาประเทศ นอกจากนี้ยังได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยถวายการพยาบาลในพระบรมวงศานุวงศ์และถวายการรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทในการปฏิบัติงานที่กองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากการอุทิศตนช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตลอดจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ทำให้ได้รับการยกย่องเป็นพยาบาลดีเด่นสาขาเกียรติคุณและได้รับเหรียญฟลอเรนซ์ไนติงเกลเป็นเกียรติประวัติยิ่งใหญ่แห่งงานพยาบาล ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายเอื้อนหุตินทะมีบุตรบุญธรรม1 คน องคมนตรีประชุมติดตามผลการปฏิบัติงานภายใต้แผนยุทธศาสตร์มูลนิธิโครงการหลวงประจำปีงบประมาณ 2563 วันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิโครงการหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมรับฟังรายงานและติดตามผลการปฏิบัติงานภายใต้แผนยุทธศาสตร์ประจำปีงบประมาณ 2563 ในรอบ 3 ไตรมาสเพื่อให้บรรลุสู่เป้าหมายตามแผนยุทธศาสตร์ระยะ 4 ปี ระหว่างปี 2562 ถึง 2565 ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนบนพื้นที่สูงสู่ความยั่งยืนและเป็นแบบอย่างการพัฒนาด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป้าหมายหลักคือการวิจัยพืชเพื่อส่งเสริมแก่เกษตรกรเป็นอาชีพที่มั่นคงในปีนี้ได้ดำเนินการวิจัยรวม 49 โครงการทำให้เกิดองค์ความรู้ที่นำไปใช้ประโยชน์ในการส่งเสริมเกษตรกรอาทิส่งเสริมให้เกษตรกรสถานีเกษตรหลวงปางดะอำเภอเสมิงและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแกน้อยอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ปลูกคีนัวสายพันธุ์ใหม่และได้มีการขึ้นทะเบียนแล้ว2สายพันธุ์คือพันธุ์เหลืองห้วยต้นและพันธุ์แดงปาดะ รวมทั้งมีการขึ้นทะเบียนสิทธิบัตรเครื่องระเหยสารสกัดจากตัวอย่างพืชเพื่อวิเคราะห์สารตกค้างด้วยท่อลมร้อนและขยายผลเครื่องต้นแบบจำนวน6เครื่องไปใช้ยังสถานีวิจัยและศูนย์พัฒนาโครงการหลวง6แห่ง นอกจากนี้ยังสนับสนุนกองทุนการศึกษาแก่เยาวชนชาวเขา6คนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์โดยให้ศึกษาวิชาชีพที่โรงเรียนพระดาบท ในช่วงบ่ายไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของศูนย์วิจัยเห็ดเขตหนาวดอยปุยที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสถานีวิจัยดอยปุยได้ดำเนินงานด้านการวิจัยทดลองและขยายพันธุ์ไม้เมืองหนาวต่างๆโดยเฉพาะเห็ดเขตหนาวสนับสนุนให้กับโครงการหลวงปัจจุบันเป็นแหล่งเก็บรักษาผลิตและขยายหัวเชื้อเห็ดให้แก่เกษตรกรโครงการหลวงมีการผลิตเห็ดเขตหนาวหลายชนิดเช่นเห็ดพอตโตเบลโลเห็ดปุยฝ้ายและเห็ดที่มีสรรพคุณทางยาเช่นเห็ดกระถินพิมานเห็ดนมเสือและเห็ดถั่งเช่าจำหน่ายเป็นเห็ดสดเพื่อบริโภคและพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูป พร้อมกันนี้ได้เยี่ยมชมการดำเนินงานพัฒนาเฟิร์นตัดใบและเฟิร์นกระถางที่ดำเนินงานต่อเนื่องจากโครงการวิจัยเฟิร์นเศรษฐกิจเพื่อปลูกทดแทนฝิ่นโดยความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงและภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งได้สำรวจเก็บรวบรวมพันธุ์เฟิร์นหายากพัฒนาและขยายพันธุ์เฟิร์นชนิดใหม่กว่า 500 ชนิดอาทิกูดกินยักษ์ที่นำส่วนยอดมาประกอบเป็นอาหารและเฟิร์นรัศมีโชติลูกผสมพันธุ์ใหม่ล่าสุดของโครงการหลวงเป็นต้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานห้องตรวจหาเชื้อพระราชทานแห่งที่ 19 ให้แก่โรงพยาบาลหาดใหญ่ วันนี้ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีรับมอบห้องตรวจหาเชื้อพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลหาดใหญ่เป็นแห่งที่ 19 ภายใต้โครงการเครื่องช่วยหายใจและเครื่องมือแพทย์พระราชทานด้วยทรงห่วงใยในความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่เข้ารับการตรวจรักษา โดยห้องตรวจหาเชื้อพระราชทานนี้จะใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างดีที่สุด เป็นการลดความเสี่ยงการติดเชื้อระหว่างปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ อันจะเป็นประโยชน์ต่อการรักษาผู้ป่วยของโรงพยาบาล ซึ่งมีผู้ป่วยจากจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงเข้ามารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เป็นจำนวนมาก การได้รับพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้ช่วยเพิ่มขวัญกำลังใจต่อบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนเป็นอย่างยิ่ง อย่างความปลื้มปิติและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดสกลนครและจังหวัดบึงกาฬช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการถูกเลิกจ้างงานจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ หนองหมากเท่า บ้านนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ซึ่งได้มีการจัดทำโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างงาน ขาดรายได้ จากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้มีรายได้สามารถประกอบอาชีพ พึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนตลอดจนมีความรู้จากการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ และมีแหล่งอาหารให้แก่ตนเองครอบครัวชุมชน การดำเนินงานนั้นได้มีการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง โดยแบ่งพื้นที่ทำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่จำนวน 27 ไร่ ปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง และทำแปลงปลูกพืชผักต่างๆ มีผู้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างงานเข้ามาทำงานจำนวน 27 คนและที่ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ บ้านโคกทรายขาว อำเภอคำตากล้า แบ่งพื้นที่ทำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ 23 ไร่เศษ มีประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างงาน เข้ามาทำงานในโครงการจำนวน 30 คน ขณะที่ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านนาคำอำเภอคำตากล้าแบ่งพื้นที่ทำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่รวม 18 ไร่มีผู้ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างงานเข้าทำงาน 30 คน ส่วนใหญ่เป็นประชาชนในพื้นที่เตรียมปลูกต้นไม้ 500 ต้นเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่พร้อมจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ส่วนที่ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านกุดนาขามอำเภอเจริญศิลป์แบ่งพื้นที่ทำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่รวม 15 ไร่มีผู้ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างงานเข้าทำงาน 30 คนเริ่มปรับพื้นที่ปลูกพืชผักพันไม้ต่างๆตามหลักกสิกรรมธรรมชาติสร้างฐานการเรียนรู้พอกินพอใช้รวมทั้งที่ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านห้วยหินลาดอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬได้ทำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ 34 ไร่และเสริมสร้างองค์ความรู้เรื่องการทำก้อนเชื้อเห็ดทั้งนี้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ทั้ง 5 แห่งของจังหวัดสกลนครและจังหวัดบึงกาฬต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ